แล้วก็ท่านคณะกรรมการมูลนิธิปากน้ำโพประชานุเคราะห์ แล้วก็ ท่านโรตารี่นครสวรรค์นะคะ ต้องขอบคุณแทนชาวนครสวรรค์นะคะแทนท่านผอ.โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์นะคะที่ทุกท่านได้กรุณานะคะช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทาง
นะคะและคุณเพ็ญสุวรรณนะคะพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนครสวรรค์นะคะในวันนี้ก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะสืบเนื่องจากมูลนิธิประชาเอ่อมูลนิธินี่นะคะกับทางพมและคนและความมั่นคงของมนุษย์นะคะว่าพมเนี่ยจะทำงานเพียงลำพังไม่ได้จะต้องหาเครือ
นะครับท่านอดีตผู้ว่าท่านผู้ว่าใหญ่นะครับแล้วก็ภาพขวัญใจของโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์นะครับท่านรักโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์มากเรื่องของศูนย์ช่วยเหลือสังคมนะครับศูนย์ช่วยเหลือสังคมเนี่ยนะครับเป็นการยกระดับมูลนิธิขึ้นมาเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับในการช่วยเหลือสังคม จริงๆแล้วมูลนิธิเนี่ยทำกิจกรรมเพื่อสังคมอยู่แล้วนะครับแต่เราไม่ได้เปิดตัวเพราะว่าเราได้เงินสนับสนุนจากภาคประชาชนทั้งหมดนะครับดูแลโรงเรียนประชานุเคราะห์ด้วยนะครับโรงเรียนประชานุเคราะห์เป็นโรงเรียนเอกชนมูลนิธิผู้ก่อตั้งมูลนิธิทั้งหมดห้าท่านก็ก่อตั้งโรงเรียนประชานุเคราะห์ด้วยนะครับเราก็เลยมีความจำกัดวิทยาก็ทราบนะครับ นะครับก็เดี๋ยวทางมูลนิธิเองเนี่ยนะครับก็ต้องขอโรตารี่สี่แควนะครับโรตารี่อาสารนะครับแล้วก็ทุกๆท่านนะครับก็ก็ต้องขอบคุณอย่างสูงนะครับผมทำเห็นว่าวันนี้นะครับประโยชน์เกิดขึ้นกับทางจังหวัดของเรานะครับเราเป็นลูกหลานชาวตลาดปากน้ำโพผมก็เลยขออนุญาตเป็นตัวแทนลูกหลานชาวชาวตลาดปากน้ำโพทุกคนนะครับมาร่วมกันทำบุญคนละเล็กละน้อยนะครับบางคน มีมีน้อยเราก็ทำน้อยนะครับนะครับผมนักบอกว่าเตียงเตียงหนึ่งนะครับ ห้าพัน บาทนะครับสองคนก็ได้ใส่ชื่อไปแต่ขอให้ได้ครบร้อยเตียงตามที่ท่านท่านรองผู้บริการท่านขอมาว่านำจำนวนตรงนี้ได้หนึ่งร้อยเตียงนะครับเราเองเนี่ยเราไม่ได้ให้เฉพาะเตียงนะครับเราให้ที่นอน เราให้ผ้าปูที่นอน ให้หมอนให้ปลอกหมอนแล้วก็ให้ผ้าห่มด้วยทุกอย่างนี่ถือว่ามาอยู่นอนได้เลยนะครับก็ทำมาด้วยนะครับก่อนกลับบ้านเรามี
มีโอกาสได้ใช้ห้องพิเศษเท่าเทียมกันทุกคนค่ะ ก็ต้องฝากโรงพยาบาลนครสวรรค์ไว้ในในอ้อมอกอ้อมใจของทุกท่านด้วยนะคะ ก็พวกเราพยายามเต็มที่ค่ะที่จะพัฒนาศักยภาพ ให้ดูแลพี่น้องประชาชนในเขตสุขภาพที่สามนะคะห้าจังหวัดก็ได้แก่กำแพงเพชร